ลูกหลายแรงแล้วทุเรียนก็ได้
แม่น
เวลาถ่ายมันต้องย้อนไปทางเรือนไปพู้นแล้วมันจั่งบ่เหลื่อม
แม่น ไปถ่ายกัน สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนทุเรียน บ้านไร่ตากครับ ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดมครับ เป็น ทุเรียนดินทรายครับ นี่ก็เป็นทุเรียนอีกแปลงหนึ่งครับ ที่ปลูกดินทรายนะครับ ทุเรียนกำลังสิถึงปีหนึ่งครับกำลังถือว่าใหญ่ครับ ไปหาเจ้าของสวนมาครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตัวนี้แต่ก่อนนี่เป็น ปลูกหยังมาก่อนครับ
ปลูกยางค่ะ
ปลูกยางเนาะ
ค่ะ
ปลูกยางเพิ่นก็ตัดยางออกปลูก
นี่ล่ะสภาพเราก็เก็บน้ำยางแล้วนี่
เออ
มาถ่ายตอน
มาสัมผัสตอนเก็บยางแล้วเพิ่นขายยางนำปลูกยางนำ เพิ่นแปลงนี่เป็น
รกแรงเด้อค่ะเด้อบ่ทันได้มีเวลาตัดอยู่
นี่ละทุเรียนมักแบบนี้ละ
ยากหลายยากหลาย ดำนาแล้วก็มาใส่สวนทุเรียนบ่ทันเครื่องตัดหญ้าก็ตาย <laughs> รกพู้นน่ะ
เอาถามแหน่คิดจังไดคืออยากปลูกทุเรียนครับ
คิดว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้คนก็นิยมปลูกกันหลาย
ครับ
ก็เลยอยากลองปลูกคือเพิ่นว่าเผื่อมันได้กินหน่วยแนวเจ้าของก็มักกินนำแหน่เนาะ
เนี่ยทุเรียนเนี่ย
ก็เลยว่าอยากลองปลูกเบิ่งถ้ามันพอได้กินหน่วยนำเขา เผื่อมันเป็นไปได้ <laughs>
อันทุเรียนนี่ ซื้อกิ่งพันธุ์มาปลูกนี่ซื้อแพงบ่ครับต้นอยู่นี่
ต้นนี้บ่ต้นใหญ่นี่ซื้อมา250ค่ะ แต่ว่าคันเป็นซุมื้อนี่คือสิบ่ได้ละประมาณ400 ไซส์นี้นะคะคันเป็นปีนี้ปีกายแต่มันซื้อแต่ปีก่อนเนาะปีก่อน
โอ้ ใช่นี่
คันซื้อปีนี้หั้น
แพงแล้วเนาะ
400แม่น
นี่ก็สิ ถึงปีแม่นบ่นี่
อีก2มื้อค่ะ
อีก2มื้อถึงปี
แม่นมื้อปลูก22มิถุนา
22มิถุนา
63
โอ้สิครบปี ทุเรียนท่วมหัวเด้พี่น้องดินทรายเด้ครับเพิ่นยกโคกเป็นตังเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นนี่ล่ะที่ว่ามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้วการจัดการก็ยากนะ เวลาตัดหญ้านี่โตนขึ้นโพนลงโพนฉีดยาพ่นยาคือกันยากเบิดซุแนวบ่คือแบบ
เมื่อย
ไถธรรมดา
บ่คือ ไถกบแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตัวนี้เวลาตัดหญ้าสิเอียงเด้เนาะ
โอ้ยเงี่ยงเมื่อยแรง
เอียงเอียงเอียง
ลำบากหลายแต่ว่ามันเป็นข้อผิดพลาดที่แบบเราต้องเรียนรู้หั้นนะค่ะ ว่าคันแม่นว่ามีการขยายหรือปลูกต่อนี่สิบ่มีการเฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว
นี่ละแปลงต่อไปข้างๆนี่ล่ะ
มันดูแลยากแรง
เราเฮ็ดยกโคกสูงนะนี่โคกมันครับ โคกสูง เป็นตังนะครับบานทั้งทางกัน
สั้นมันสั้น
สั้นมันสั้น ตีนมันสั้น
มันบ่คือรถเนาะรถเฮ็ดเวลาเขาเทกองตีนมันสิสโลปเด้รถเทแต่ว่าอันนี้เอากระจกขุด
เออ เออเออ โอ้ยกคุดตัวนี้
ป้านขึ้นมันก็เป็นคือเขียงนี่แหล้วโลดคือตอไม้นี่ติล่ะมันก็เลยสั้น
มันเลยสั้นตีนบ่สโลป
ค่ะ ก็เลยว่า
แต่ว่าหญ้าหกนี่บ่เป็นหยังมักความซุ่มได้แห้งเนาะ
โอ้แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝน
แม่น
ถ้าแม่นตัดสั้นน่ะสิดีที่สุดเพราะว่าเชื้อราหลายหน้าฝน แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีเวลาอีหลีก็เลยได้ปะรกๆแรง
ตอนนี้ปลูกนี่ ช่วงนี้ใส่ปุ๋ยหยังแหน่นี่
ใส่ปุ๋ย มีอินทรีย์เคมีนี่ล่ะค่ะแล้วก็ชีวภาพแล้วนั่นล่ะหลักๆก็มีแค่นั้นเพราะว่ากับเน้นทางใบ
โอ้อินทรีย์เคมีเพราะว่า ทางใบเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแบบว่าดูมันสิให้ทางดินมันก็กินบ่ได้นะก็เลยเน้นทางใบ
เออเน้นทางใบ
ค่ะ
เพราะว่า ช่วงนี้ฝนมันตกเร่งเนาะ
เร่ง
เพราะว่าทุเรียนมันได้ปีหนึ่งแล้วมันก็สามารถใช้พวกอินทรีย์เคมีได้เนาะ
ค่ะ แต่ว่าถูกเชื้อราลงเล่นหลายอยู่รักษาเพื่อสิคืนมันก็ คืนเป็นบางต้นแต่ต้นนั้นหั้นแทบสิบ่ทันคืนเลยค่ะ <laughs> จักสิเอายาตัวใดมาใส่
โอ้ เขาเอิ้นราหยังราดำบ่
มันใบเหลือง
ใบเหลืองบ่
ใบเห็นว่าต้นมันสีเขียวต่างหมู่เลยหมู่มันยังมีความเขียวในของมันน่ะเหลืองลงเลยจักสิว่าเชื้อราตัวใด
ใส่ไตรโคโรมาแล้ว
อันก็ใส่อยู่
บ่
มันบ่เซา
ฉีดหรือเทิงหด
ทั้งหดทั้งฉีด
บ่
แม่นก็เลย
มันก็ค่อยมันอาจสิฟื้นช้าแหน่เนาะ
ว่าท่าเบิ่งก่อนจักสิว่าตัวใดแหน่แนวโรคมันหลาย
ตัวนี้ยกตังเนาะยกโคก
ค่ะ ยกโคกเบิดเลย
บานโต เพิ่นบ่ยกโคกแม่นบ่ตัวนั้นปลูกจักต้นที่ว่าบ่ยกโคกใหญ่
ต้นน้อยหั้น22
22
มันก็แล้วแต่กิ่งพันธุ์นำล่ะคันเราได้กิ่งพันธุ์มาสมบูรณ์มันก็ งามแข็งแรงไวอยู่แต่ว่ากิ่งพันธุ์บ่สมบูรณ์เลือกบ่เป็นนะ <laughs> บ่รู้ว่าสิเลือกจั่งใดคือกันทีแรกแบบว่าประสบการณ์บ่ทันหลาย
เออ ว่าไงเฮากำลังปลูก
คันเป็นตอนนี้ให้ปลูกเพิ่มใหม่บ่กะว่าคือสิบ่ให้พลาดพอต้น <laughs>
<laughs> เออแต่ว่านี่ก็บ่ตายแม่นบ่
บ่ตายแต่ว่า
บ่ตายจักต้นเลยแม่นบ่
นี่สองแถวนอกที่เคยมาถ่ายแต่กี้ว่ามันขี้ฮ้ายๆนี่กำลังสิคืน
อืม
กำลังสิได้ใบตั้งแต่ปลูกมาเราก็ได้ใบชุดนี้เป็นใบชุดแรกแค่นั้นเด้ที่เหลือก่อนหน้านี้มีแต่ปลงมาแล้วก็โลนถิ้ม
อืม โอ้มันก็สิขึ้นช้าแน่
ปลงมาแล้วก็โลนถิ้ม
อืมๆ มันก็สิขึ้นช้าแน่
น่าสิเป็นนำกิ่งพันธุ์นำแหน่อิหยังแหน่น่ะมันก็เลยเฮ็ดให้มันบ่คือแถวใน
อืม โอ้
แต่ว่ามันก็กำลังสิฟื้นแต่กี้มันบ่เขียวเลยเดะแต่กี้เหลืองแรง
เออ เหลืองแห้ง
เพิ่งสิมาเขียวสีเขียวขึ้นแหน่จักหน่อย
เออ
มันกินอาหารบ่ได้นำล่ะเนาะ
แม่น
ต้นพันธุ์มันเจอเชื้อราเจอโรคหลายนำ
อืม
กำลังได้ใบเราก็ได้ใบชุดแรกหนึ่ง
ครับ
ก็มีแต่หญ้า น้ำ
เฮ้ยนี่ก็ เม็ด
นี่
สิ 2เม็ดแต่นี่
ต้นนี้นี่ใครเนี่ยมันฟื้นขึ้นมานี่ถอดใบใหม่ได้งามกว่าเก่า
นี่สิ 2เม็ดได้ใบเบิ่งดูเด้อใบมันพี่น้อง ทุเรียนดินทรายนี่เบิ่งใบมัน บ่ได้แตกต่างกับดินแดงดินภูเขาไฟเลยครับ ใบมันใหญ่ ทางใบนี่ฉีดจักมื้อเทื่อหนึ่งครับ
อาทิตย์ละเทื่อจ้ะ
อาทิตย์ละเทื่อเนาะ
7 มื้อ
ฉีดก็คือสิบ่เปลืองหรอกเนาะนี่
บ่เปลืองเบิดนี่เบิดเป้เดียวเพราะว่า70ต้นมันก็บ่ทันใหญ่นำ
70 ต้น โอ้70ต้นนี่ถัง20ลิตรถังเดียวทั่วเลย
ถังอยู่ไร่ใส่แค่16หนึ่งเด้
โอ้16 โอ้
ค่ะเบิดเป้เดียว
ประหยัดคักขนาดเลยครับ
พ่นแบบว่าพอเป็นตาละอองคือน้ำหมอกหั่นนะค่ะพ่นหลายบ่ได้โอ๊ยกล้วยสุกลืมเห็น
พ่นละอองนะครับ พ่น เพิ่นบ่ให้พ่นแบบไหลนะครับถ้าเป็นอาหารเสริมทางใบ
ค่ะ
กล้วยเขาเอิ้นกล้วยอิหยังนะ
อันนี้เล็บมือนางค่ะ
กล้วยอีตอ เล็บมือนางโอ้
โอ้มันแก่แห้งจนลืมมาเบิ่งนึกว่าแต่บ่ทันแก่ จนมันแตก
เฮ้ย นี่ ทุเรียน70ต้นนะครับพี่น้องอยู่นี่พื้นที่
70ต้นนี่มันก็3ไร่แล้วเพิ่นรวมทั้งเบิดแต่ว่ามันแบ่งโซน
3ไร่
ทุเรียนนี่ไร่ครึ่ง
ทุเรียนไร่ครึ่ง
ปลูกกกยูงไร่ครึ่ง
อันจักเม็ดปลูกอันกว้างมันนี่
อันนี้6 คูณ 7เอาร่องยางเก่าเลย
โอ้6 คูณ 7
ค่ะความกว้างระหว่างแถวต้นนี่7เมตรแต่ว่า ร่องทุเรียนเก่ามัน6เมตรเอ้ยกกยางเก่าเนาะ6เมตร
นี่หญ้านี่บ่ต้องไปซีเรียสเลยครับพี่น้องทั้งรุมสร้างมัน เฮ็ดให้ความชุ่มชื้นของแปลงเฮาว่าแต่เลาะเหงามันตัดเอาแหน่นิดหน่อยนี่แล้วก็ตัดเอานิดหน่อยพอนี่มันก็เริ่มขึ้นแล้ว
มันบ่ทันว่างบ่ทันว่างอยู่เนาะ
<laughs> เอาจังซี่ล่ะมันยังว่าทุเรียนในป่า มันมักอยู่จังซี่ล่ะ ครับมีหญ้าหลายๆตั๊กแตน <coughs> ก็ซอยได้เด้มันบ่กินทุเรียนมันก็มากินใบหญ้า หญ้ามันหลาย โอ้ตัวนี้บ่แม่นเพิ่นสิปลูกทุเรียน เพิ่นตัดป่ายางเนี่ย
บ่แน่ใจ
บ่
จักเพิ่นสิปลูกกกยางอีกหรือว่าปลูกหยังก็บ่รู้คือกัน
โอ้ตัวนี้นี่บ่ที่ว่าซื้อมาปลูกรุ่นแต่ก็ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเป็นบ่ได้เฮ็ดโคกสูงเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นๆ
ตัวนี้ซื้อกิ่งพันธุ์นี่
ตัวนี้100กว่าบาท
100กว่าบาท
แต่ว่าช่วงนี้เจอราดำติล่ะใต้ใบมันเนี่ย ใต้ใบมันเป็นสีดำนี่เชื้อราตัวนี้
นี่
จังว่ามันหยุดการเจริญแบบ
เอิ้นราดำ
แม่นนี่หลังใบเป็นสีดำ
รานี่มันเกิดจากฝนตกสุบเนาะ นั่นสิเป็นจังซั่น
จักสิว่าอิหยังบ่ทันมีประสบการณ์เรื่องอันนี้อยู่รู้แต่ว่าเจอเชื้อโรค
ถ้า ตัวนี้อยู่สวนก็บ่มีอันเห็นลุงรุ่นแล้วว่าฝนตกสุบ ฝนตกสุบมันสิเกิดราดำ ถ้ามันเป็นพืชชนิดหนึ่งก็สิเอิ้นราน้ำค้าง พวกบักพริกบักหยัง ตัวนี้เป็นราดำ ถ้าราดำเนี่ยมันการเจริญเติบโตของยอดมันสิช้า โอ้ลาดำนี่มันเข้าก้านเนาะ
เข้าก้านเข้าใต้กิ่งใต้ใบมันติล่ะหลาย
ใต้ใบ ลาดำ โอ้ตัวนี้มันก็สิซาแต่ช่วงนี้ล่ะมันบ่ทันได้ถึงปีเนาะ จักเดือนนี่ต้น
ปลูกห่างกันจากต้นใหญ่อยู่6 เดือนพุ่นเด้
นี่จักเดือนนี่ม่วนนี่
6เดือนบ่
6 เดือนเนาะนี่พี่น้อง6เดือนนี่
6 7เดือน7เดือนอยู่ดอก
7 เดือนนี่
ค่ะเพราะว่าต้นนั้นมันปีหนึ่งพอดีต้นนี้มันห่างกันอยู่ประมาณ 6-7เดือน
บ่ต้อง 7เดือนนี่ ได้ขนาดนี้ครับบ่ต้องไปซีเรียสเด้อพี่น้องมันสิค่อยขึ้นเองทุเรียน ให้มันได้ปี
พุ่นเด้อย่างไปทางพุ่นก็ได้มันจั่งแปนทางนี้รกแรง
ให้มันได้ปีหนึ่งนะ เพิ่นปลูกใส่ป่าพะยุงพะยุงหยังกับพะยุงไหหลำหมดนี่ครับ
พะยุงไหหลำ
โอ้พะยุงไหหลำกับทุเรียน
เอาลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งแต่ว่าที่แน่ๆนี่ทุเรียนน่าสิได้ขายก่อนไหหลำอยู่นี่
จักสิได้เอาตัวใดบ่ <laughs> คันมันงามแข่งกันเอาไว้เบิดสองบ่จักแต่ว่า
เออ
เป็นอันแรกที่ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิอยู่นำกันได้บ่
เป็นหยังอันพะยุงไหหลำมันคือใส่ไม้ไผ่มัด
มันชื่อมันว่าพะยุงเนาะมันต้นมันใหญ่ไว
บ่
ค่ะ มันยืนเองบ่ทันได้ มันต้องยังได้ใช้หมู่ค้ำอยู่หั้นนะพุ่นน่าจะ3ปีพุ่นส่ำแขน
เห็นอยู่หั่นเนาะเพิ่นค้ำสองอันเนาะเพิ่นมัดป๊าด
แฮ่งค้ำหลายแฮ่ง มันอันนี้มันหักเดะล่ะไม้ไผ่มันบ่ใหญ่พอ
บ่
ปีเดียวคือกันเลยเนี่ยค่ะปลูกพร้อมกันกับอันนี้
โอ้ นี่ระบบน้ำนี่ก็มันก็อยู่เทิงแม่นบ่
บ่มัดขึ้นเพราะว่าหน้าฝนแล้วบ่หดก็เลยมัดไว้เพื่อง่ายต่อการตัดหญ้า
โอ้มัดไว้ โอ้ว่ามันหดอยู่เทิงโอ้เพิ่นตัดหญ้ามันเลยง่าย
บ่ แม่นตัดหญ้ามันตัดยาก
หรือว่ามันมัดพยุงไว้มันล่ม
<laughs>
โอ้นี่เพิ่นมัดตัดหญ้า
คันเป็นพะยุงไทยนี่บ่ปีหนึ่งมันก็สิเพียงหัวเข่าเพียงอันสะโพกแค่นั้นน่ะแต่ว่านี่
พยุงไหหลำ
มันใหญ่ไว
เพิ่นซื้อเป็นกิโลบ่ที่แรกเอามาปลูกนี่เพิ่นว่า
แม่นเพิ่นว่าซื้อเป็นกิโล แต่ว่าจักสิได้ขายหรือบ่ดอกจั่งว่าปลูกเสริมไว้สองอย่าง
เออ
คันแม่นอันนี้เป็นไปขายบ่ได้ก็ ขายกกทุเรียนแทนแล้ว
เออเพิ่นสิปลูกอันพยุงไหหลำเนี่ยก็ปลูกทุเรียนซับกลางเพิ่นก็สิมีแนวทางเลือกอยู่สองทาง
ให้มันได้มีตัวเลือกไคกว่าว่าบ่ได้อิหยังเลยหั้นน่ะ
ครับ เออครับ ถ้าทุเรียนเป็นหน่วยนี่ ถ้าทุเรียนเป็นหน่วยนี่พยุงไหหลำนี่อาจสิอัญเชิญออกก็ได้
<laughs> ประมาณนั้นล่ะ
<laughs> ประมาณนี้ อู้นี่ก็ใหญ่เด้นี่7 เดือนมาตินี่
แม่น7 เดือน
ตัวนี้มันถือกิ่งพันธุ์ว่ามันสมบูรณ์เนาะ
แม่นๆค่ะมันขึ้นอยู่กับกิ่งพันธุ์นำ
นี่พายุตัวนี้7 เดือนนะพี่น้อง
เลือกถูกกิ่งพันธุ์ตัวดีคันแม่นไปเลือกตอนนี้บ่คิดว่าน่าสิเลือกได้ดีบ่แต่กี้บ่รู้เดะอยากเอาแต่ง่าหลายๆจริงๆแล้วเอาต้นอ้วนๆไว้ก่อนอย่างเดียวคือจบ
ต้นอ้วนๆสมบูรณ์
เอาต้นลำอ้วนๆมุกๆแม่นส่วนง่ามันสิได้มาเองมันไปค่ะมันสมบูรณ์มันแตกออกทุกด้านเองมันแต่กี้คิดแต่ว่าสิเอาง่าหลายๆไว้ก่อน
ลำอ้วนสมบูรณ์มุก แบบ แบบ
ต้นจ่อยๆก็เอาเด้ว่าแต่ง่าหลายแต่กี้บ่เข้าใจคือกัน
เพราะว่า อันไฟอันกิ่งพันธุ์มันสมบูรณ์ต้นมันสมบูรณ์เนาะ
ค่ะนี่ต้นนี้อยู่เขียงใหญ่กว่าหมู่มัน
เออ
เฮ็ดใส่เขียงเจ้าของจั่งว่ายัง
เอ้ยนี่
งามกว่าหมู่
มันสิมักแบบ ถ้ายกโคกก็ยกแบบนี้เนาะบ่ต้องยกขึ้นสูงเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ต้นนี้เพิ่นยกโคกมันสิมีข้อเปรียบเทียบด้วยครับ ตัวนั้นโคกสูงแห้ง บานต้นนี้โคกพอดีต่ำๆเผลอๆตัวเจ็ดเดือนมันสิซ้ำกัน
มันสิแซงม่วนอยู่ขอบสองแล้วสองแถวนอกที่ว่าบ่ค่อยงามต้นน้อยสิแซงล่ะ
มันสิแซงม่วนล่ะ ตัวนั้นเพิ่นยกโคกมันยกสูงแห้งครับโคกสูงนะโคกสูงแล้วกับ พื้นที่มันบ่ slope ตัวนี้มัน slope ลงมานี่หัว มันสิ หัวปีหนึ่งมันเสี่ยงเลยแล้วนี่ซ้อมกันนะบ่ฮู้ว่าตัวใด7 เดือนตัวใดปีแล้วต่อไป นี่มึงที่ละ ทุเรียน7 เดือนครับ ถ้ายืนก็น่าสิเพียงพอ
อันนี้มันปลูกจากต้นน้อยนำมันน่ะ
ต้นน้อยนำแม่นบ่
แม่น
ต้นนั้นแห่งต้น200กว่าบาทเนาะ
ต้นนั้น250ต้นนี้100กว่าๆ
ต้นนี้ 100กว่าบาท โอ้ยอดเดินดีเลยนี่ ยอดเดินดีๆงาม ปุ่นอีกสวนหนึ่งเหมือนของพี่สาวเพิ่น ป้าเพิ่น ติดกันนะครับงามเหมือนกัน
ตัวนี้ล่ะตัวว่าอยากให้เบิ่งของเพิ่น <laughs>
ตัวนั้นเราก็ ปีคือกันแม่นบ่
แม่นของเพิ่นปลูกวันที่17ของเพิ่นครบปีแล้วหั่น
โอ้เพิ่นครบปีแล้ว
ปลูกห่างกันอยู่ผู้ละ4-5มื้อนี่ล่ะมันเฮ็ดแล้วบ่พร้อมกัน
ไปไปส้มแปลงมันเลยต่อเลย โอ้ยนี่เดี๋ยวเพิ่นก็ไถน้ำมันก็ขังคือกันเด้อครับพี่น้อง บ่เป็นหยังว่าแต่ขังในร่อง นี่ เราก็สิยกโคกไถเขาหากบหากันเนาะ เป็นตัง
โอ้หญ้าพิมพ์ออบ
หาพี่หมอต้องเจอเลียตัดหญ้า โอ้ย โอ้ต้นมัน
ลำต้นของเพิ่นใหญ่แรงยังวะ บ่กล้าเทียบของเพิ่นเลยเดะนี่ <laughs>
นี่แหละนี่ของเราปีครบปีเนาะ
แม่นปีหนึ่งพอดี
แต่ว่าครบปีนี่ พูดถึงว่านี่ก็ เริ่มแต่งกิ่งเลยนี่
อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นนะ
เออ
มัน
ปกติเริ่มแต่งได้แล้วนี่
เพิ่นยังอยากเอาไว้ก็เอาไว้ซะก่อนให้มันเลี้ยงลำต้นไปก่อนจักหน่อย
ไว้สักวัน เลี้ยงลำต้น ของเราอยู่นี่60ต้นแม่นบ่
แต่ว่าแม่นค่ะคันใบหลายมันสิลำต้นมันสิใหญ่เร็วแต่ว่าจั่งว่าอยู่ไร่มันเพิ่งสิได้ใบลำต้นมันก็เลยบ่ทันมาอยู่
ทุเรียนดินทรายเด้อครับพี่น้องนี่ ถ้าสิเฮ็ดตังเฮ็ดหยังนี่ให้ไถกบเข้าหากันแบบนี้ครับพี่น้อง มันสิจังสิบ่ได้แก้หลายรอบเราเฮ็ดไถกบเข้าหากัน ตังบ่สูง น้ำขังอยู่เด้ครับอยู่ร่องกลางมันครับ แต่ว่ามันก็บ่คือขังอยู่บริเวณโคนเหงามันเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าโคนเหงานี่ทุเรียนนี่แพ้แห้งครับ ตัวนี้สวนป่าเพิ่นเนาะครับติดกันครับดินทรายกันนี่นะครับอายุก็ไล่ๆเลี่ยกันครับ ทุเรียนดินทรายครับ ทีละ แล้วก็สปริงเกอร์ก็ตัวเดียวได้ครับนี่บ่ได้ใส่ข้อสอง
หน้าฝน <laughs> แต่ละคนก็มีแต่ว่าหน้าฝนอยู่ก็เลยบ่ทันได้แก้ไขหาทุนก่อน
ส่งเรามันเป็น หน้าแล้งพุ่นละ เพราะมันก็บ่ได้ ความสูงบ่ได้แตกต่างกันปานใดแต่ว่าเพียงแต่ว่าใบผู้หนึ่งสิหลายกว่าเนาะ
ลำต้นใหญ่เพิ่นของเพิ่นใหญ่กว่าได้ใบหลายกว่า
ลำต้นใหญ่ใบหนา ใบหลายกว่า
บ่อันนี้เพิ่งสิได้ใบได้อยู่ไร่น่ะเราก็ได้ใบ
บ่ ลังในใบมัน
เราก็ได้ใบสองชุดของเพิ่นนั้นได้ใบมาแต่ตลอดตั้งแต่มื้อพุ่นจังว่าเห็นบ่คือจั่งซี้มันก็
แสดงว่า
เลยลำต้นมันเลยใหญ่ไว
แสดงว่าอันตัวนี้ เพราะว่าเฮายกโคกนี่ ดินเฮามันเอาเฮาดินดุมขึ้นมาเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นหน้าดินเลย
บ่แม่นหน้าดินมันเป็นการเอาข้างล่าง
ว่าง่ายซับหน้าดินเนาะ
พลิกหน้าดิน
ปาน
มันก็เลยต้องใช้เวลาแหน่เพราะว่าน่ะมันบ่มีสารอาหารอิหยังนำแหน่เนาะดินข้างล่าง
โอ้ บาดนี้ ดินมันได้ปีหนึ่งบาดมันก็เริ่มสิปรับสภาพแล้วเนาะทุเรียนมัน
ค่ะ
ก็เริ่มใหญ่เลยเด้นี่ ท่วมหัวแล้วครับนี่ ยืนเบิ่ง นี่ นั่น ทุเรียนปีหนึ่ง ก็ โอ้ย
อันนี้นี่เจ้าของไร่นี่ก็สูง164เด้นี่
สูง164ก็ประมาณ2เมตรกว่า
บ่ทันถึงดอกมั้ง
ฮะ
บ่ทันถึงดอก
บ่หลุดละ2เมตร
170นี่ล่ะเนาะ
ครับ
100
นะ เจ้าของ 160ทุเรียนก็ 2เมตรกว่าบ่หลุดละ2เมตร10เซน
160มันก็สูงขึ้นไป ถึงอยู่บ่
<laughs> ถึงนี่ทุเรียนยืนซ้ำนี่2เมตรแล้วนี่2เมตรแล้วนี่ทุเรียนปีหนึ่งเลยครับ ห่วยกับบ่ได้แตกต่างกับสวนลุงรุ่นมาได้นี่ ครับ สูงแล้วใหญ่แล้วนี่ ถือว่า สมบูรณ์อยู่ครับทั้งหมดกับเพิ่นก็ปลูกกล้วยหอมทอง โอ้หอมทองก็หลายหวีตัวนี้ ครับ ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องนะครับที่ปลูกทุเรียนนะครับ
อันศึกษาก่อนค่ะศึกษาเรื่องดินเฮานำ การศึกษาวางแผนก่อนนี่มันสิเฮ็ดให้เราบ่ผิดพลาดอันนี้ก็คือจากประสบการณ์เนาะค่ะ
ครับ
ต้องเบิ่งพื้นที่ในการปลูกว่าเราสิปลูกจากพื้นที่แบบใด แล้วก็เป็นดินลักษณะใดจั่งซี้นะค่ะศึกษาแล้วก็ว่า เพราะมันเป็นพืชที่ว่าสิปลูกง่ายก็ง่ายสิว่ายากก็ยากมันเว้าบ่ถูกคือกันมันต้องได้ลงมือเฮ็ดมันจั่งสิรู้
การยกโคกนี่ก็ต้องเบิ่งพื้นที่เฮานำเนาะ
ค่ะเบิ่งพื้นที่นำ
ถ้าน้ำเฮาบ่
คือศึกษาแผนงานให้ดีก่อนเพราะว่าการที่เราได้เฮ็ดลงไปมันเป็นการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้การลงทุนของเรามันต้องแบบว่าการแก้ไขหลายๆรอบมันเฮ็ดให้สิ้นเปลืองโดยที่ เราเองก็บ่อยากสิ้นเปลืองนะ <laughs> ค่ะ
แม่น การยกโคกนี่ก็เฮาก็เบิ่งพื้นที่เฮาเนาะถ้าน้ำบ่ขังนี่บ่ต้องยกก็ได้เนาะ
ค่ะบ่ต้องยกก็ได้ไถกลบปลูกเลย
ไถกบเลย นี่คือพื้นที่เราปลูกยางนี่ก็ โอ้นี่ แทบสิบ่ได้โยกโคกนะแถวนี้
แม่นค่ะ
ไถกบกับปลูกได้เลยนะ
แม่นแต่คิดบ่ถึงคือกันน่ะก็เลยกลายเป็นจั่งซี้จั่งว่าก็เลยต้องให้ผู้ใดที่อยากปลูกศึกษาดีๆก่อน ค่ะมันสิได้บ่ลงทุนหลาย บ่ซั้นเราสิได้ตามแก้ ที่ตัวเราเฮ็ดไว้ในเมื่อมันลงทุนไปแล้วก็ต้องอยากให้มัน สมบูรณ์แบบที่สุดเนาะค่ะต้องแก้ติบัดจั่งว่ามันก็ได้เลยได้นำแก้ไข
ครับใช้อาหารเสริมทางใบนี่ใช้ยี่ห้อหยังครับ
อันนี้ใช้ของกอแก้วเนี่ยค่ะกอแก้วนาโนเพิ่นนี่ล่ะ
กอแก้วนาโนอาหารเสริมทางใบเบอร์โทรบ่ต้องลงดอกเนาะ
ค่ะติดต่อเจ้าของเพจเพิ่นเลยก็ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้จำหน่ายตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะคะ
เพิ่นบ่อยากเบอร์โทรเพิ่นว่าเพิ่นเวลาเพิ่นกรีดยาง
อันนี้ บ่มีเวลาคือกัน
เพิ่นบ่มีเวลาแนะนำเพิ่นกรีดยางเที่ยเพิ่นไปกรีด2
ค่ะ
ทุ่มก็โทรมาจังซี่นะเพิ่นก็บ่ได้พักผ่อน
บ่แม่นหยังดอกมันสิได้ให้ข้อมูลเพิ่นบ่เต็มที่นั่นน่ะ บางเทื่อไอ้เจ้าของเพจเพิ่นเองเพิ่นก็อันนั้นอยู่ดอกเพิ่นข้อมูลเพิ่นแน่นอยู่ <laughs> ผ่านไปทางเจ้าของเพจเพิ่นเลยเพราะว่าอันนี้เวลามีหยังก็ติดต่อหาสอบถามจากเพิ่นโดยตรงคือกัน
แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นใช้จริงอยู่ใช้ประจำเลยล่ะ เพิ่น
ใส่ฮอดต้นยางพุ่นล่ะค่ะหลัก
พี่น้องนี่เพิ่นเด้อเพิ่นใช้ต้นยางที่ถามแฟนเพิ่นเพิ่นว่าปีที่แล้วนี่เปอร์เซ็นต์ยาง30
30 31
29
สูงสุดนี่31นี่ยากแฮงเพื่อสิได้31
ตัวนี้เพิ่นขายน้ำปีนี้เพิ่นได้35
สะสม35นั้นได้มื้อก่อนแต่ว่ายืนโตตอนนี้34มันขยับขึ้นมา 3% 4% นี่ถือว่าคุ้มแฮง
เพราะว่าถ้าเปอร์เซ็นต์นี่มันก็เงินมันก็เพิ่มขึ้นแม่นบ่
เพิ่มค่ะเปอร์เซ็นต์ดีเงินก็เพิ่มความเข้มข้น เปอร์เซ็นต์นี่เป็นการวัดความเข้มข้นของน้ำยาง
ตัวนี้เพิ่นใส่มานี่ปีที่2เลยเนาะ
อ๋อใส่หลักๆปีกายนี่
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเนาะ
แม่นมันกำลังสิวนมามันก็บ่ทันถึงปี2แล้ว
อยู่นี่จักไร่เหรอ
อยู่นี่แค่13ไร่เพราะว่าตัดออกปลูกทุเรียน3ไร่แต่กี้16
ตัวนี้เพิ่น
เหลือ13ไร่
เพิ่นใส่กอแก้วฉีดพ่นเพิ่นว่าถามเพิ่นว่าหั่นแฟนเพิ่นว่าฉีดรอบหนึ่ง2ถังหนึ่งแต่ว่ามันก็ได้ย่างคุต้นล่ะแต่ว่า ลางเทื่อก็10มื้อลางเทื่อก็อาทิตย์แล้วแต่ละว่าแล้วแต่มีเวลา เราฉีดพ่นง่ายๆดอก2สเปรย์สเปรย์ละ16ลิตรแม่นบ่
ค่ะ
โอ้แสดงว่า โอ้
ฉีดผิวๆหนึ่งเด้ฉีดผิวให้ถูกลำต้นมันข้างละ2เพื่ออันฉีดย่างไปเนี่ยเฮาย่างผ่านฉีดขึ้นย่างอันหันกลับมาฉีดลงแล้วก็ฉีดขึ้นฉีดลงแค่นั้นล่ะ
แสดงว่าเราก็ฉีดบ่เปลืองแฮงเนาะ
บ่ค่ะบ่เปลือง
โอ้
มันถือเป้ละ20บาทหนึ่งเนาะก็อาทิตย์ละ40บาท
แต่ถ้าเฉลี่ยเป็นเงินแม่นบ่
ค่ะคันเฉลี่ยเป็นตัวเงินถือว่าประหยัดหลายเติบอยู่
นี่เด้อครับเทคนิคเพิ่นฉีดยางเพิ่นฉีดมานี่เข้าปีที่2ฉีดหน้ายางบานหน้ายางเป็นจังได
มันก็กรีดง่ายกว่าเก่าอยู่ค่ะ
เออมันนิ่มขึ้นบ่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำยางออกจั่งใดหน้าก็นิ่มอยู่แล้วถ้าน้ำยางมันไหล
โอ้ ตัวนี้เราขายน้ำยางสดเลยแต่ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์ยางนี่ผมก็บ่ค่อยฮู้ปานใดว่าเปอร์เซ็นต์ส่ำใด
ขยับขึ้นอยู่หั้นแหล้วค่ะ
แต่ว่าขยับขึ้นเนาะ
ค่ะ จากที่บ่เคยได้ใช้เลยนี่มันสิอยู่ที่30ยืนโต แต่ว่าตอนนี้ยืนโตอยู่34แต่มื้อนั้นมื้อก่อนน่ะฟุกได้35
34 ว่ะโอ้ เขาวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ว่าเวลาไปขายแม่นบ่
แต่ว่ามันก็ ค่ะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์
ถ้าเปอร์เซ็นต์35นี่
เปอร์เซ็นต์35แต่ว่าน้ำยางเราได้น้ำหนักหลายก็ได้เงินหลาย
โอ้
คันเปอร์เซ็นต์38น้ำหนักอยู่ส่ำ100โลนี่เงินก็สิได้หลายกว่าผู้เปอร์เซ็นต์35 100โลส่ำกัน
โอ้
เงินขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ยาง
บาดนี้คือว่าเปอร์เซ็นต์ 35นี่โลจักบาท
น้ำยางสดนี่คันแม่นเฉลี่ยเขาสิตีเป็น3กิโลต่อแผ่นหนึ่งเขาคิดค่าเป็นแผ่นนะคะ
โอ้ โอ้เขาคิดค่าออกมาเป็นแผ่น
ค่ะแผ่นละตอนนี้น้ำยางมันอยู่ที่48บาทเนาะก่อนหน้านี้เพิ่นขึ้นถึง60บาท
โอ้
ก็คิดเป็น3โลต่อแผ่นก็6ต่อเงิน60บาท
อืม
แต่คันเปอร์เซ็นต์เจ้าดีบาทก็ได้จำนวนแผ่นหลาย สมมุติว่าน้ำยาง100โลจั่งซี้ถ้าเปอร์เซ็นต์38
โอ้
39มันก็ได้บ่ต่ำกว่า50 60แผ่นจั่งซี้นะ
โอ้ตัวนี้บ่ฮู้ได้นี่ว่า
ก็ไปคูณเงิน60บาทเลย
เปอร์เซ็นต์ยางนี่เฉลี่ยออกมานี่เป็นกิโลเนาะ3 กิโลต่อแผ่น
ค่ะ 3กิโลต่อแผ่น
โอ้เขาคิดออกมาแบบนั้นเนาะเพราะว่า
คิดเป็นแผ่น
โอ้กำลังฮู้เลยครับพี่น้องเปอร์เซ็นต์ยางเพิ่นสิออกมาแบบนี้ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่ากับการเมื่อยแบกเป้ฉีดอยู่
เออ
ค่ะ
แล้วว่ามันก็เมื่อยแน่มันก็สิได้ฉีดคู่ต้นแล้วว่า
แต่ว่าบ่เฮ็ดเอาก็บ่ได้เพราะยางมันมีแค่นี้มันน้อยก็ต้องบำรุงเอาเพื่อที่ให้มันได้อยู่นำ
ใช่ปะ
เราโดนโดนเราก็สิได้มีอาชีพ
อั
<laughs> ไปนำ
นกรีดยางนี่เฉลี่ยแล้วมื้อหนึงนี่คือว่าหันนี่ไปน่ะได้ประมาณใดปานใด
ว่างหั้นถังหนึ่ง120ลิตรก็ประมาณ2,000ค่ะ
ประมาณ 2,000
ต่อคืน
ต่อคืนแม่นบ่นี่
แม่นเพราะว่า
บาดนี้กรีดคู่คืนเลยแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะกรีดสองคืนพักคืนหนึ่ง
โอ้กรีด2คืนพักคืนหนึ่ง
คันฝนตกเลยก็บ่ได้กรีดเลยก็เป็น 0บาท
ส
<laughs>
องคืนพักคืนหนึ่ง
ค่ะ
วันอาทิตย์หนึ่ง 8,000 ตัวนี้
คันมันได้คืนละ2,000ตลอดขึ้นอยู่กับราคา
โอ้
ถ้าราคาต่ำลงก็บ่ถึง2,000ก็1,000กว่าบาท1,700 1,800ก็แล้วแต่
เออ โอ้ตกอาทิตย์หนึ่งปาดโถถือว่า ดีเลยครับนี่พี่น้อง
อันนี้ถือว่าบ่หลายต้นดอกค่ะประมาณ1,100เองเดะนี่ค่ะต้นยางเนี่ย
ต้นยาง
เพราะว่ามันมีต้นตายก็หลายวัดเป็นพื้นที่มันคือจั่งสิบ่ได้เสริมเลยก็ปะเลย
เออ มันเป็นที่ว่าพืชที่ว่าสามบ่ได้คือยางพารา
ค่ะ
สามมันก็บ่ได้ผลเนาะ โอ้เปอร์เซ็นต์ยาง ตัวนี้ผมบ่ค่อยฮู้หรอกครับเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเลยกับยาง
แต่ว่าก็เสริมนำค่ะนอกจากกอแก้วของเพิ่นนี่ก็สิมี
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์
ธาตุรองธาตุเสริม เพื่อหยังเพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดมันต้องการธาตุรองนอกจากธาตุหลักที่เราใส่ ประจำอยู่แล้ว เราต้องเสริมธาตุรองธาตุหลักให้มันนำ พวกแมกนีเซียม แคลเซียมนะคะ
แล้วก็อาจสิใส่ดูบ่ม่วนน่ะ
ม่วนนั่นนั่นใส่บ่ดู แต่ว่าก็อย่าให้ขาดนะคะ
ใส่บ่ดูแต่ว่าบ่ให้ขาดเนาะ
ค่ะ ลางเทื่อก็ฉีดสลับกันกับกอแก้ว
เออ
อาทิตย์นี้ฉีดไอ้ตัวนี้ อาทิตย์หน้าฉีดเป็น
โอ้ ธาตุ ตัวแคลเซียมก็ฉีดคือกันแม่นบ่
ฉีดคือกัน ทางดินก็ใส่ค่ะ ทางดินก็ใส่ ทางลำต้นก็ใส่
เออ
มันเป็นแบบเทิงแบบน้ำแบบเม็ดนะคะ
ครับ โอ้ นี่ก็ดีเลยพี่น้อง เพิ่นใส่แบบทางดินทางฉีดทางนี่ครับ ซอยได้หลายครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณที่ให้เยี่ยมชมแปลงทุเรียนสวยๆ แล้วกับเกี่ยวกับยางนะครับ เทคนิคการมีแป้งมีหยังนี่ มีน้ำยางดีครับ ผมก็บ่ค่อยฮู้ครับ เทคนิคเกี่ยวกับยางนี่ครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ยางเป็นจั่งใด บ่ได้ไปศึกษาหม่อนนี่ครับ ผู้ใดปลูกยางก็สิฮู้อยู่ดอกครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ยางเป็นจั่งใด ใส่อาหารเสริมทางใบซอยได้หลายครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ